โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Sharky นะ ในคลิปนี้ก็จะมาเล่นเกม Arise Crossover นะ เกมนี้ผมซุ่มเล่นได้ไปเกือบอาทิตย์และสนุกมากเล่นเพลินมากๆเลยนะ วันนี้ผมก็จะมาขึ้น Rank N บวกนะครับ ท่านผู้ชมครับนะ นี่ เมื่อกี้ผมเพิ่งตีบวกได้ buff อันนี้มานะ นี่เลย buff เพิ่ม damage ระดับ แปด เลยนะ โคตรแรง damage ดาบตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสอง คิว เอ น่าจะผ่านนะ น่าจะผ่าน น่าจะผ่านขึ้น N บวกได้นะครับ ผมเหลือผงว่าจะสุ่มเล่นๆนี่หว่า แล้วผมจะใช้ผงนี้สุ่มเล่นนะ หาไอ้พวก อ่า ผมว่าจะหาไอ้อันเนี้ย เอาไว้ฟาร์มผงนะ อยากได้อันนี้ กับ กับอันเนี้ยรวมกัน <laughs> อยากได้สอง buff ติดกันเลยอะไม่รู้จะได้หรือเปล่า หืม ได้ระดับหกเลยนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ติดครับ Sharpness อุ้ยได้รูทรูทห้า เพิ่มปริมาณฝุ่นที่หล่น อยากได้อันนี้ด้วยเนี่ย ไอ้ถุงทองเนี่ย ไม่มาเว้ย ยากอยู่ กว่าจะได้สองอันติด หมดแล้วมั้งเนี่ย เหลือสองร้อยเจ็ดสิบ เมื่อกี้ผมได้อะไรไปวะ ฝุ่น หกเหรอ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนบ้าง อันนี้ก็เอาไว้ ลงได้อยู่นะ เอาไว้ฟาร์มฝุ่นได้อยู่ เอา เอาอันนี้บ้าง โอ้ ฝุ่นห้า โอ้ย ถุงทองไม่ติดเลย เกลี้ยงแล้ว โอเค เดี๋ยวมา อันนี้ ดี พี เอส กัน ถอดเงากัน ดี พี เอส อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นะ น่าจะผ่านแหละ เพราะว่าผมไปดูคลิปต่างชาติมา ห้าร้อย ดี พี ไอ ก็ เอ้ย ไม่ใช่ ห้าร้อย ปะ ดี พี เอส ห้าร้อย กว่าๆก็น่าจะผ่านแล้วนะครับ ดี พี เอส ห้าร้อย กว่าๆ คิว เอ โอเคปาครับ ขึ้น Rank N บวก อยู่ไหนมา ไอ้นี่ ผมคิดว่าดาบ damage ประมาณ สองร้อย คิว เอ ก็น่าจะผ่าน Rank N บวกแล้วนะครับ โอ้ ไม่แน่ใจ เริ่มกันเลย มาฮะ ใช้เงาด้วยดีกว่าเพื่อความชัวร์ เฮ้ย ใส่เงากัน โอ้ย ตีเร็วอยู่นะเนี่ย โอ้ย น่าจะผ่านแหละ ชิล แต่ต้องรีบทำเวลานะครับ เดี๋ยวไม่ทัน โอเค ห้องที่สิบแล้วครับ เหลือเวลา ห้านาที ห้านาทีห้าสิบวิ เฮ้ย น่าจะทันนะเนี่ย ยี่สิบแล้ว เหลือหนึ่งนาทีสี่สิบแปดวิ ไม่รู้ว่าจะจบบอสทันหรือเปล่า ต้องรีบ โอเค เหลือหนึ่งนาทีสิบกว่าวิ ไว้ตีบอส บอสเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย แปด คิว ไอ อุ้ยทัน ชิลเลยเงี้ย เวลาเหลือ เอาวะ N บวกแล้วครับ อืม ดูดีว่า damage จะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ ตัวละคร ฟิเซอร์ เก้าร้อยห้า ทีครับ เจ็ดร้อย สี่เจ็ดเจ็ด สามเก้าเจ็ด โอเค N บวกเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่ Damage เงา จาก เก้าร้อยห้า ที เป็น หนึ่งจุดห้าแปด คิว เอ มันเพิ่มมาก็ไม่เยอะนี่หว่า เพิ่ม damage ดาบด้วยครับ โอ้ว่ะ ดาบ สามร้อย แล้วอ่ะ สามร้อยยี่สิบเก้า คิว เอ โคตรแรงตอนเนี้ย เออ ตอนผมลงผมไม่ ไม่มี clan ด้วยนะ เห็นว่า clan มันบวก damage ด้วย <laughs> ตอนนี้ว่างจัดเลยอะ สายเล่นคนเดียวไง เหงาจัดเลย โอเคฮะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ฝากกดไลค์ด้วย ใครชอบเกมนี้เดี๋ยวผมก็จะลงเรื่อยๆ เพราะว่าผมเล่นบ่อยอยู่ ช่วงนี้ติด